สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาถักเปียค่ะ
วันนี้เราจะถักเปียแบบไหนแบบสองข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเราจะทำเป็นเปียสองเปียใช่ไหม
ใช่ค่ะเอารวบ
อ๋อ แรกนี่คือเราต้องรวบผมก่อนใช่ไหมแล้วก็ผูกไปหนึ่งที
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราต้องทำแบบนี้ให้เหมือนกัน
ทำให้เหมือนกันสองข้างใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ถ้าการถักเปียเนี่ยใครสอนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอ้าวแล้วรู้ได้แล้วรู้ได้ไงว่าต้องถักแบบนี้
ดูได้ ก็
รู้ได้
หัดไปเรื่อยๆอ่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วทำยังไงต่อนะครับ
แล้วก็แล้วก็ถักค่ะ
ถัก อันนี้เขาเรียกว่าถักอะไรครับ
ถักเปียค่ะ
ถักเปียใช่ไหมครับ นี่หนูใช้กะเอาหรือดูจากกระจกครับเนี่ย
ใช่
นี่กระจกก็กระจกมืดๆนะใช้กระจกหน้าต่างนะครับ แป๊บเดียวครับจะจะถึงด้านล่างครับ ว้าว อ่ะเสร็จแล้วก็ผูกทีนึงใช่ไหม
ใช่
อ่าเสร็จแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่ง อืม นี่ความสามารถล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
กะเอา อืม ดูครับแป๊บเดียวครับก็ จะถักเสร็จแล้วครับสำหรับข้างนี้ อืม กระจกก็ไม่มองด้วยใช้กะเอาเลย กะเอาเลยล้วน
มองเองมองเอง อืม
ๆนี่หนูจันเจ้าอายุกี่ขวบแล้วครับตอนนี้
ห้าขวบ
ห้าขวบอื
น้องของเราเพิ่งสิ
ม ต่อไปเราทำอะไรต่อครับนอกจากสองข้างแล้ว
จากนั้นก็เอามารวบนี่กับ
อ๋อเอามารวบกันอ่า แล้วต่อไปหนูจะดีไซน์ไงต่อ
แล้วก็เอาข้างหลังที่มันเหลืออยู่เอามาเข้าด้วยกันค่ะ
อ๋อเอาทั้งที่เหลืออยู่กับที่
ตั้งไว้
ถักแล้ว อ้าวนี่ เฮ้ย อย่ากวนสิอย่ากวนสิ สามอันมารวบกันใช่ไหมอ่า
และข้างหน้าเรา
ทำอะไรนะ
จะทำเป็นจุกค่ะ
ทำเป็นจุกจุกเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ไม่ให้เห็นผมมา
เพื่อ อ่า ขอดูด้านหลังอีกทีหนึ่งปึ๊บอืมเนี่ยข้างหลังครับเอามารวบครับ
ไปหาลายแง่ไปหาก้อนโป ไปหาเล่นน้ำทุ่งน้ำท่า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปหาลายแง่ ไปหาก้อนโป ไปหาเล่นน้ำทุ่งน้ำท่า คุณเล่นทีนึงส่วนเล่นโดดยางเล่นน้ำทางแล้วอีแม่เพิ่งสิว่า